คู่เนี่ย
อันนี้
ตัวนี้สองหมื่นห้าครับ
สำบายดีครับ
ครับผม
ตลาดหนองแกร้อยเอ็ดครับ เขาก็มาหอดพะนะ ตัวละสองหมื่นหา
ครับ
อยู่ใส่ไปส่งดอก
จังโลอา
ฮะ
ไปส่งพอจังโล
อ๋อร้อยโลขึ้นครับ
อืมสองหมื่นหาต่อรองไหนอยู่วะ
บัว
ครับ
บัว
แล้ว
ฮะ
ต่อลง
แต่ระยะทาง
ต่อลงบ่ได้เพราะว่าส่งถึงที่เนาะ
แล้วแต่ระยะทาง
อืม
ขันระยะทางไกลสองร้อยร้อยลูก
ผผสมไป
ผสมนะครับ
พอไหน
ไอ้พอธรรมดาบ้านหอกเขานี่แหละครับ
ตัวนั้นเด้
ตัวนี้อันซื้อมาแยกลูกออกเนี่ย
บ่ทันผสม
พอท่านผสมมันแม่ขาวเนี่ย
ตัวละสองหมื่นห้า
ครับตัวละสองหมื่นห้าครับ
อืม
อ่าส่งได้ร้อยโลขึ้นนะครับ
ต่อรองอะไรอีกบ่นี่
ก็
บัวขันขันส่งนี่บ่ต่อได้
พร้อมส่งเลยครับ
พร้อมส่ง
พร้อมส่งเลยครับ
งัวมาจากไส
มาจากยางศรีสุราษฎร์ครับ
ยางศรีสุราษฎร์
แม่น
เดี๋ยวไทยพี่น้องมันก็สองหมื่นห้าครับ
ไอ้พี่น้องเมืองครับ มี
ต่อรองได้ ท้องว่าง
ห้องว่างครับ
ท้องว่าง
ครับ หมันตัวนี้ วัดที่ตะกูฟาดไปนี่มึง แล้วมือนี่
อืม มันได้ลูกกี่ตัวเหรอ
อันนี้ได้ลูกสามตัวนี้ครับเนี่ย
ต้นนี้เด้
ตัวนี้ก็ได้ลูกรถอยู่นี่ก็ดีไล่ๆเดียวกันแหละตัวสองตัวสาม อ่าพี่น้องมักพร้อม
ยางศรีสุราษฎร์
แมนอ่าคันตา
ยางศรีสุราษฎร์อยู่ไส
อยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับ
อืม
อ่าบ่ฮู้ <laughs> เออ
เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
อ่าศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์
หนึ่งสี่ศูนย์สอง
หนึ่งสี่ศูนย์ห้อยหยัง
ห้อยจอมศรีนะครับยางศรีสุราษฎร์
ห้อยจอมศรียางศรีสุราษฎร์
ครับติดต่อได้
มหาสารคาม
ครับตลอดเวลา
ติดต่อได้เอาให้พี่น้องหมดนะครับ
อ่า ตีหนึ่งตีสองก็โทรมาเลย
เปิด สองหมื่นห้าครับ
อ่าพร้อมที่ส่งได้
ต่อรองได้จะจะโทษตามมันนั่น
อ่าพร้อมที่จะส่งให้เก็บเงินปลายทางก็ได้ครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่าง
ทุกอย่างครับทุกอย่างครับ รับประกันเลยครับ สามารถที่ทำพันธุ์ได้ มี แม่สวยๆถูกๆแยกลูกใหม่ๆ
ครับ ครับผม เอาขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ